If you came to party all night, I need you to make some fucking noise right now! I got a feeling that tonight's gonna be a fucking good night! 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 Good night! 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 I got a feeling that tonight's gonna be a fucking good night! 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 Let's fucking lose it!
สวัสดีครับนะอยู่กับผม YUT HAZY นะวันนี้มีอะไรจะมา โอ้ยเซอร์ไพรส์ตัวเองนะครับ เนื่องจากมีนักฟุตบอลนะครับ ระดับ ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยนะครับ ได้ส่งเสื้อมาให้นะครับ วันนี้ได้รับของแล้วแต่ยังไม่แกะเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนะครับ บอกเลยว่าระดับซุปเปอร์สตาร์ส่งเสื้อนักฟุตบอลมาให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะ พร้อมกันนะครับ ดีใจไป นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ แกะเสื้อไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะครับ ขอใบนิดนึงบอกว่าชื่อชื่อนิวนิวอะไรสักอย่างนะครับ เป็นนักฟุตบอลของ เมืองไทยเนี่ยนะครับผมมา ระดับซุปเปอร์สตาร์ด้วยนะก็บอกว่าชื่อนิวนิวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยว่าข้างในมีอะไรนะครับผม ตื่นเต้น เอา มาเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆ ส่งมาไวมากนะครับส่งไวมากส่งมาเมื่อวานก่อนนะครับนี่ได้รับแล้วเฮ้ยว้าว ว้าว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  หนึ่งสอง โอ้โห สี่ตัว สี่ตัวครับผม สี่ตัวนะครับผมนะฮะนี่ เป็นเสื้อของ เมือง เมือง เมืองอะไร นะครับเป็นเสื้อบอลทีมเมืองเมืองอะไรครับผม เมืองเลยครับผมมาเมืองเลยนะครับผมเมืองเลย เดี๋ยวเราจะมาดู ข้างในกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเนี่ย ส่งมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้าตัวนะครับ ของผมตัวเดียวที่เหลือของ พี่ๆครับผม <laughs> เราจะมาแกะดูครับไซส์ เอ็ม นะครับผม อือหือโอ้ยลืมไป ติดโควิดไหมครับโอ้โหดูครับ สุดยอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตั้งแต่นี่ครับอาร์ม โอ้โหอาร์มเป็นอาร์มปักอย่างสวยนะครับโอ้โห นะครับ อาร์มเป็นอาร์มปักอย่างสวยนะครับผมนี่ นะครับดูข้างในครับ ข้างในเนี่ยโอ้โหของแท้นะครับย้ำว่าของแท้นะครับผมนะ ย้ำว่าของแท้เลยครับนะ นะครับอาร์มอ่ามีโลโก้สกรีนแบบ ยามาฮ่าทองแบบข้างในอ่ะโอ้โห สวยอย่างสวย ให้ดูข้างหน้า นี่ครับ ลีโอแล้วก็มีอาร์ม ลีกนะครับมีอาร์มลีกนะครับเนี่ย อาร์มลีก พร้อม แล้วข้างหลังนะครับเป็นเบอร์ นี่ครับชื่อว่าเน่ซุปเปอร์สตาร์นะครับ ประภาสรัตนดีเบอร์เจ็ดอ้าวงงเลยสิครับผมบางคนไม่รู้จักทำไมไม่คุ้นใช่ไหมครับผมลองไปดูใน Google นะครับ search ดูนะครับประภาสรัตนดีซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยนะครับ นะ นี่ครับข้างหลัง สวยมากครับผมสวยมาก สวยมากนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู ต้องใส่ผิดข้างหรือเปล่า ต้องแกะกระดุมก่อนนะครับ <laughs> ป๊าบนะ โอ้พอดีตัวมากครับ ใส่แล้วยังเท่ โอ้โห พอดีเลยนะครับ มันเป็นเสื้อข้างในผมนะ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเหมือนเลย อย่างสวยครับเหลืออีกสี่ตัวครับ ถ้าใครอยากได้นะครับนะไม่ให้นะครับเพราะว่ามีเจ้าของแล้วนะครับผมมีเจ้าของแล้วนะขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องนิวนะครับประภาสรัตนดีรัตนดีนะครับนะ ซึ่งก่อนที่จะย้ายไปเมืองเลยนะครับก็ได้อยู่ศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ย้ายไปเมืองเลยครับผม ก็ขอเสื้อนะครับ น้องก็ส่งมาให้นะครับ สุดยอดมากนะครับระดับซุปเปอร์สตาร์นะฮะ ขอบคุณมากครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูว่า ถ่ายอ่ะ ถ่ายเวลายืนนะมันจะเป็นยังไงนะครับนะไปดูกันเวลายืนไปเยอะมาแล้วนี่ครับมาดูครับแบบยืนครับผม ดูครับ เป็นไง เนี่ย เสื้อ รองเท้าดูครับว่าเบอร์เจ็ด โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องมากครับที่ ได้ส่งเสื้อมาให้นะครับผมนะ จะเก็บไว้อย่างดีนะครับ นะขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บายบาย